วิธีเปลี่ยนภาษาใน Facebook ง่ายๆ แค่ 5 คลิกทำแบบนี้ครูแซมรู้นะครับว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนภาษาใน Facebook บางครั้งเนี่ยคุณสับสนใช่ไหมว่าคุณใช้ภาษาที่คุณมีภาษาอังกฤษเนี่ยบางครั้งเนี่ยเครื่องมันมาเป็นภาษาอังกฤษ คุณงงคุณทำไม่เป็นเดี๋ยวครูแซมจะบอกทำไม่เป็นใช่ไหมครับ ตามมาตามมาอันดับแรกนะให้คุณเข้าแอป Facebook หลังจากนั้นนะให้คุณแตะคำว่าเมนูและที่มีหน้ากลมๆของคุณและขีด3ขีดด้านใต้หน้ากลมๆของคุณ แตะลงไป หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวสังเกตที่รูปฟันเฟือง แตะลงไปครับ และคุณเนี่ยแตะคำว่าภาษาของแอปที่เป็นรูปโลก ถ้าเป็น Android นะครับ มันจะให้เปลี่ยนในแอป Facebook ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้เป็น iPhone เนี่ย มันจะเด้งเข้ามาในอีกที่หนึ่ง ถ้าเกิดมันเด้งเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ย ให้คุณเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ คุณจะเห็นคำว่าเป็นรูปโลกนะครับ ให้คุณแตะลงไปเลยคำว่าภาษาไทย ก็คุณก็เปลี่ยนได้ตามที่คุณต้องการนะ เอาภาษาที่คุณถนัด เอาภาษาที่คุณโอเค แล้วก็เลือกเอาภาษานั้น พอแตะแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยน อ่ะครูแซมลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมให้ทุกคนดูก่อน อ่ะ พอเราเปลี่ยนนะ เราเข้าไปในแอป ภาษามันก็จะเปลี่ยนให้กับคุณไปตามที่คุณเลือกแล้ว เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับ ใครทำไม่เป็นนะครับ ก็ฟังหลายๆรอบนะ คุณทำได้อย่างแน่นอน ครูแซม confirm 100 ล้านเปอร์เซ็นต์คุณแค่กดตามอย่างเดียว เห็นไหมทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมวิธีการในการเปลี่ยนภาษาใน Facebook เนี่ยมันง่ายมากๆเลย แต่ว่าการที่กว่าคุณจะค้นหาเจอเนี่ยครูแซมเข้าใจนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ในการทำออนไลน์ หรือการที่อยากจะใช้แอปต่างๆ ในตอนแรก ก็แค่กดตามที่ครูแซมบอกนะ ส่วนใครนะครับชอบความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์ โดยเฉพาะการทำ Facebook Page คุณสามารถติดตามครูแซมไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวครูแซมเอาความรู้เจ๋งๆมาให้กับคุณทุกวัน แต่จะมีบางคนนะครับที่ใจร้อนนะบอกว่าครูแซมพี่เห็นความสำคัญมากๆเลยการทำออนไลน์เนี่ยมันสำคัญแล้วถ้าเกิดวันนี้พี่ไม่เริ่มเนี่ยโอกาสที่พี่จะปิดการขายเนี่ยมันหายไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้โอกาสแต่ละวันที่ไม่ยอมลงคลิป เงินกี่แสนกี่ล้านไม่รู้นะที่เขาไม่เห็นธุรกิจเรา เพราะเราไม่ยอมลงคลิปไม่ยอมทำไลฟ์ซึ่งของพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราลงคลิปหรือทำไลฟ์เนี่ยคนเห็นธุรกิจของเราเยอะขึ้น โอกาสที่ปิดการขายก็ได้มากขึ้น ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยไม่อยากรอช้าและอยากจะให้ครูแซมจับมือทำเพราะพี่ปวดหัว พี่เริ่มทำไม่เป็น พี่คิดไม่ออกทำไม่ได้นะ ก็มาเจอกันได้นะครับครูแซมก็มีคอร์สจับมือสอนทำ Facebook Page นะ เจอกันนะ แล้วก็ใครสนใจอยากให้ครูแซมจับมือทำเพราะปวดหัวเพราะเริ่มต้นเนี่ยก็คุณเนี่ยสามารถที่จะทักไปหาทีมงานที่ LINE @krusam ได้นะ วันนี้ครูแซมขอไปก่อนนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ไปละ บ๊ายบาย